มาอยู่กับ นิทานบ่รู้อีกแล้วนะครับนี่ตอน ชื่อตอนก็คือไปแล้วก็ได้อย่าลืมกดติดไลค์กด ไลค์กดเอาใหม่ กด subscribe แล้วกดตามด้วยนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะจ๊ะงั้นก็เริ่มดูเลยให้กดแล้วฟุ่ม ก็จะฟุ่มทำไมนะโอเค ตอน ไอเด็กเวน เอาหวัดดีเพื่อนหวัดดี เฮ้ยหวัดดีหวัดดี วันนี้นายเอาอะไรมา อ๋อวันนี้ฉันนะ เอ๊ะเดี๋ยวนั้นนะ เจมส์กับบอยนะฮะ เจมส์ก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ฉันเอาอะไรมาดูนี่สิ บอยก็บอกว่าฮะอะไรอะ เจมส์ก็บอกว่า นี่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 ฮะ นี่ไง ฉันเอาไข่ไก่มาด้วยแหละมันนำเป็น ไข่ยังไม่สุกอะนะ บอยก็เลยบอกว่า เอ้าอย่างนี้เราก็โดนแม่ด่าดิ ไม่กลัวโดนติดไม่โดนไปสถาบันเลยเหรอ เจมก็ว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เองแค่ปาใส่ เล่นกันเถอะนะ ฉันไม่อยากโดนด่าด้วยนะฉัน เล่นก็ได้เล่นด้วยก็ได้ โอ้สนุกจัง1 ชั่วโมงผ่านไป อ้าว ฉันจะโยนลูกสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยฉันจะรับไม่ดีล่ะหนึ่งจะเอาไกลๆเลยนะ1 2 3ไปโยนบ้านคุณลุงหากัน10 เมตร โดนกระจก โดนกระจกก็มีเสียงดังเกิดขึ้นมา เอ้ย เอ๊ะ ใครวะที่มันมา ปาไข่ไก่มาใส่ฉันฉันจะไปจัดการไอ้นั่นจะไปเรียกมาเลยเด็กที่ไหนวะอีหนูนี่ ออกประตูแป๊บ เฮ้ยไอเด็กเวรสองคนนี้อีกแล้วเหรอ เอาละครับลุงไปก่อนนะ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อมีตอนที่2นะบ๊ายบายจบแค่นี้แหละ แต่รู้นะว่ามีตอนที่2ทุกคนก็รอคอยสิแน่ไอ้ฮิฮิฮิรอคอยกันเยอะๆนะครับแค่นี้แหละตอน2อยู่
มีผู้หญิง6 คน